นี้เราไปเจอกับคุณน่านเป็นพี่เขย
ค่ะ
พี่เขยเนี่ยเขาให้ข้อมูลกับเราบอกว่าก่อนจะจัดงานศพปรากฏว่าครอบครัวของห้าลูกตำรวจ
ค่ะ
เขามีการติดต่อมาหาครอบครัวและตอนแรกจะเข้าไปงานศพจะมาร่วมงานศพในวันสุดท้ายแต่สุดท้ายเห็นบอกว่าเข้าไปแล้วเจอสื่อเยอะก็เลยออกมาจากวัด
ค่ะ ค่ะ
แล้วมาหาตัวพี่เขยก็คือคุณน่าน
อืม
คุณผู้ชมฮะคุณน่านวันนี้ให้ข้อมูลบอกว่า ได้มีโอกาสคุยกับพ่อของเชนก็คือร้อยตำรวจตรีนั่นแหละ
ค่ะ อืม
รองสารวัตรนะฮะ
ค่ะ
คนนี้เขามาหาตัวคุณน่านถามว่ามาตอนไหน
อืม
สิบเก้าฮะสิบเก้ามกราคมที่ผ่านมามันจะมีภาพกล้องวงจรปิดเห็นวินาทีตอนที่รถของพ่อเชนนี่ฮะทุ่มยี่สิบสี่นาที
ค่ะ
ขี่รถมาที่ด้านหน้าบ้านของคุณน่านก็คือพี่เขยป้าบัวผันแล้วลงมาจากรถถามว่าเขาทำอะไรบ้างวันนั้นเขามาแป๊บเดียวฮะ
ค่ะ
คุณน่านเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าตอนที่เขาลงจากรถมาเสร็จสับปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าเขาเข้ามากอดเลย
อืม
พอกอดเสร็จปุ๊บเขามาพูดว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นผมขอโทษด้วยนะ
อืม
ตอนนี้ลูกของผมก็คือเชนเขาได้รับกรรมของเขาแล้วหลังจากนี้ผมจะมาพูดคุยอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อืม
เข้าใจว่าการพูดคุยคือการคุยเรื่องเยียวยา
ค่ะ
และเขาก็ขึ้นรถแล้วออกไปเลย เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นถามว่าครอบครัวยังโกรธอยู่หรือเปล่าครอบครัวก็ต้องบอกว่าโกรธแหละเพราะเหตุการณ์ที่มันเห็นตามกล้องวงจรปิดที่เป็นต้นเรื่องเลย
ค่ะ
การก่อเหตุของแก๊งเนี้ยมันโหดมาก
อืม
แล้วการก่อเหตุคือเขาบอกบางคนใช้คำว่าอำมหิตเลยอะ
ค่ะ
มันยากที่จะให้อภัยฟังเสียงคุณน่านฮะ
ก็บอกว่าผมต้องขอโทษด้วยเรื่องที่เกิดมาใครไม่อยากจะให้มันเกิดหรอกพ่อ ผมก็มอบให้ไอ้เขาก็ได้รับกรรมของเขาเขาก็ว่าอย่างนี้บอกกับลูก
เขาได้มากอดมา
อยาก อืมมากราบแล้วเขาขอ กอดเอวนะครับเขาเขากอดเอวบอกว่า ขอโทษด้วยนะลุงเขาก็ว่ามาบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ
สีหน้าของพ่อเชนเป็นยังไงบ้างครับคุณพ่อ
แต่หน้าก็ไม่เบิกบานเท่าไหร่นะเหมือนกับคนจะมีความทุกข์เหมือนกับเรานี่แหละเขาก็คงจะคิด ของเขาเหมือนกันแต่เขาไม่ถอดแมสเราก็ดูหน้าเขาไม่ไม่คักเท่าไหร่หรอก
ใส่แมสด้วย
<coughs> ใส่แม็กใส่หมวกจักกี้ดำๆ
อืมเขาเขาได้บอกไหมว่าลูกเขาทำไปเพราะอะไรมีเรื่องอะไรกับป้าไหม
ไม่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 เขาไม่ได้พูดเลยนะ เขาก็มาพูด
ได้พูดถึงลูกเขาเลยไหม
เออมาแป๊บเดียวเขาก็ไปแล้วเขาขอโทษเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาคุยทีหลังนะเห็นว่าบอกว่าตอนเย็นแต่เขาก็ได้ไม่ได้มาเลยทีนี้
ทำไมเขาถึงไม่กล้าเข้ามาในในวัดพ่อตอนนั้น
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาก็คงจะกลัวญาติพี่น้องทางนี้จะว่าเอาละมั้งเขาค่อยไม่มาพ่อว่าทำไมไม่ไปที่วัดพ่อก็ว่าเหมือนกัน มันก็สีขาวนะสีขาวดีกระดูกก็ไม่ดำเหมือนกับที่เคยเผามานะน้องกบ
คุณผู้ชมฮะเข้ามาเพียงแป๊บเดียวหลังจากนั้นปุ๊บออกไปบอกผมขอโทษขอโทษแทนลูกลูกใช้กรรมไปแล้ว